มันคือกล่องสุ่ม
กล่องสุดท้ายใหญ่มากเลยนะครับ
กล่องสุ่มกล่องสุ่ม
กดรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แบกกับน้องเราด้วยนะครับ
นี่วันนี้เรามีนี่แกะของขวัญวันคริสต์มาสโอ้ยน้องนั่งอย่างนั้นเหรอคะโอเคเดี๋ยวแม่พาแกะนะ อันนี้ของน้องแกะของแอมแปร์ ของแอมแปร์กล่องไหนนะนี่ของแอมแปร์กล่องใช่แอมแปร์กล่องนี้แกะเลยครับ แกะกล่องนี้ แป๊บนึงนะ แกะเลย แกะเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ แกะเลยอ่ะน้องของน้องกล่องนี้ค่ะ น้องแกะ
หลอดไฟ
เอากล่องหลอดไฟ
พ่อ
กล่องนี้อันไหนนะมันคืออะไรนะ ไหนนะ ไหนดูซิ เอ้ย เอ้ยเอ้ยคืออะไรไม่รู้ เฮ้ย
เป็นตา
จริงเหรอลองใส่ดูสิลองใส่ดูสิ พอดีหรือเปล่าลองใส่ดูสิลองใส่หันไปหาพ่อสิหันไปหากล้อง อ่ะ พอดีไหมโอ้โห พรุ่งนี้ใส่เที่ยวเลย
อันต่อไปครับ
อันนี้แกะให้น้องได้ไหมครับ อันนี้แกะนี้ให้น้องหน่อย
นี่เหรอครับ
ครับ น้องบองก็พูดตามเนาะ น้องบอง น้องบอง บองนี่ทันแบบหนึ่ง
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรนะ ทำไงนะ เอ๊ะมันคืออะไรนะลองแกะดูสิ
ของน้อง
เฮ้ย ไอ้ รถไฟหยุดขบวน
ของอันแฟเหรอ
เล่นด้วยกันกับน้องจะได้ไม่แย่งกันนะครับ
เอาอันนี้ครับ
นี่รถไฟ ค่ะจะได้ไม่แย่งกันนะ นะ ไม่แย่งกันแล้วนะได้คนละแล้วนะอันนี้ของแอมแปร์ครับแกะเลยครับ
นี่ครับ
เฮ้ย อันนี้มันเป็นอะไรนะ ดึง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 
เย้
ว้าวมันล้อหมุนดูสิ นี่มันเล่นในน้ำได้ด้วยเดี๋ยวเราไปเล่นสระข้างบ้านนะครับ แล้วอันนี้มันก็จะหมุนบนบก ตัวลอยน้ำ เราต้องหาถ่านมาใส่ลูก มีเพลงด้วย นี่มันก็จะประมาณนี้แล้วอันนี้มันจะวิ่งตุ๊ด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 แต่นี่ในน้ำก็จะลอย ไหนสิเอามาโชว์มีอะไรบ้าง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ่ะโอเคนะของน้อง
นี่ของใคร
ของน้องค่ะ
ถ้าของนี้
นี่
ดึง เราก็ได้เดินไปอีกแล้ว
กล่องหลอดไฟจะเป็นแบบไหนนะ ไหนนะ
แกะเอง
แกะดูข้างนี้นะ อะไร
อะไร
เฮ้ย อะไรนี่ ของน้อง น้องใส่ดูสิคะลูกสวยๆเอาหันไปหาพ่อสิคะ
โอเค
อ้าวเหอะยิ้มหวานด้วย โอ้โหเอาไปให้ยายดูไปให้ยายดู
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
ยายดูหน่อยค่ะอ๋อ ยายขาดูหนูหน่อย
ตอนนี้ของใครครับ ตอนนี้ของใคร
ของใครคะ
สวยสวย
ลองดูสิ
สวยมากเลย
โอ้โห สวยสวยอาใส่ให้พ่อดูสิคะลูก แม่ใส่ให้แม่ใส่ให้ สวยๆหนูเห็นไหม เห็นไหม หันหาพ่อสิโอ้โหสวยไหมคะ
กล่องเปล่า
อ๋อเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเราไปใส่ที่ตอนน้องแดดรอออกนะ
กล่องเปล่าๆนะ
เหรอดูดีๆ อันนี้น่าจะของน้อง เอ้ย ไอ้ ของใคร โชว์โชว์โชว์ให้พ่อดูสิเอ้ย
ไปเอากล่องนี้ครับ
กล่องเดียวกล่องนี้กล่องสุดท้ายเอากล่องนี้ก่อน นั่นน่ะมีกล่องนู้นด้วย
ผมเอากล่องนี้ครับ
แกะเลยของน้องหันไปโชว์สิคะลูกตุ๊กตานี่ของนั้นปันค่ะ เห็นน้องบองก่อนน้องบองชอบพูดตาม ไหนแกะก่อนแกะนี่สิเอากล่องนั้นอีกกล่องหนึ่งมาข้างหนูแกะเดี๋ยวแม่แกะให้นะ ว้าวรองเท้าใคร กับชุดไหมคะเข้าไหม
ไม่ของเลย
เดี๋ยวแม่ใส่ให้ลองดูลองดูไหนลองใส่นะ ไปงานแต่งแม่ฟางได้ไหม
อันนี้กล่องครับอันนี้ครับนี่ครับ
อุ้ย อุ้ย
น่าจะเป็นของขวัญให้ใครยังเป็น
เดินสิคะลูกลองเดินดูสิหนูเดินไหมรองเท้าสวยๆใส่กับถุงเท้านิดนึงเนาะ พอดีเลย โอ้ค่ะโอ้ เออดังดังสวยไหมวิบวับวิบวับเออ
เลย
อืม
เด็กเลยของใครครับ
ตุ๊กตาค่ะตุ๊กตา
อันนี้กล่องนี้ของพี่แอมแปร์มากล่องนี้ของพี่แอมแปร์
อะไรอ่ะ
ดูดูดูเฮ้ยมันคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
คืออะไร ไหนดูสิ
เสื้อ
เสื้ออะไร เฮ้ยเฮ้ยสุด
โอ๊ย
สุดสุดไหนลองสวมสิ โอ้ โอ้ของพี่แอมแปร์ค่ะพี่แปร์ลองสวมสิพอดีไหมลูก
บานของพี่แอมแปร์
กันหนาวอ่ะ
ไม่เสื้อสูทไงสูทเป็นทางการเฮ้ย
ช่วยกันเอา ใช่ไหมเนี่ย
ไหนหันหาพ่อหันดูสิ
อือหือ
เฮ้ย
รัดมือ
ไหนไหนดูก่อนดูก่อน โอ้ นี่สูทชุดแรกของแปรเนี่ยแปรไม่เคยมีสูทเลย นี่โอ้โห นี่เดี๋ยวเราต้องใส่ไปออกงานละใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะมันคือกล่องสุ่ม
เฮ้ ไร
กล่องสุดท้ายใหญ่มากเลยนะครับ
กล่องสุ่มกล่องสุ่ม
กล่องส่ง
กล่องสุ่มของแม่เฮ้ย
ของแม่ ของแม่เหรอ
ครับ แม่อยากให้แปรรีวิวกล่องนี้มากเลย อันนี้พอดีเลยนะแปรใส่พอดีเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย กล่องสุ่มของแม่
ไซส์ 120สวยเลยแปร ของรองเท้าน้องก็พอดีเลย ใส่ไปงานแต่งพอดีเลยนะใส่ถุงเท้านิดนึง
อันนี้ของแกละ ของแม่
มันคือ
ของ
เดี๋ยวมัน
มันคืออะไร
คือเปิดอ่ะดูมันคืออะไรหันไปทางนั้นหันไปหาพ่อ
แบตหมดเลยนะ
หันไปหาพ่อ
แบตบ้อง
โอ้โห10 บาทเซเว่นอันละ10แม่ซื้อมาหมด โอ้โหให้ไปรีวิวเลยเนี่ย
ว้าวว้าว
รีวิวตอนเดินทางเนาะดีไหมครับ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้นี่ ฟุตตี้
เจลลี่
อ๋อมีเจลลี่ gummy ปีโป้ gummy มีนมเม็ดด้วย นมเม็ด อันนี้น้องกินได้ด้วย
นี่เป็นไฟกับมีด้วยครับ
นี่ มีเฟรนช์ฟราย gummy มีพิซซ่า
อืม
ป้ามีอันนี้มีผลไม้ครับ
อุ้ยมีอุ๋งอุ๋งด้วย
อุ๋ง
อันนี้อะไรสปาเกตตี้
นี่ สปาเกตตี้ มีขนมแบนด้วยครับ
อันนี้อะไรครับให้พ่อดูยื่นให้
อันนี้ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ
เปรี้ยวอ่ะมันมีกี่แท่ง
อันนี้มีสองแผ่น
มันวิซี โอ้เยอะเลยดูสิ
ก็ฟ้าแล้ว
โอ้โห มีอะไร
อันนี้แฮมเบอร์เกอร์เยลลี่
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อ๋อน้องก็ช่วยรีวิวเนาะ อันนี้อะไรของน้องน้องกินได้นี่อันนี้ให้น้องช่วยรีวิวนี่ของน้องใช่ไหมคะ โชว์สิคะลูกอ๋อเนี่ย
อันนี้ อาจจะ อันนี้น่าจะนิ่มนะ
สปาเกตตี้
แต่มันโรยด้วยน้ำตาล
ของอันปันใช่ไหมคะ
นี่เจลลี่โคลา
ชอบไหมครับของขวัญวันคริสต์มาส
ชอบครับ
ปีละหนึ่งครั้งนะครับของขวัญปีใหม่รวบเลยนะครับทีเดียวเนาะ
ครับ ทีเดียวใกล้กับวันเดียว
ครับ
<laughs> อ่ะ
โอเค
ยังไงต่อ
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับน้องบันด้วยนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะรีวิวขนมในกล่องนี้นะครั
ครับ
บ โอเค
บ๊ายบาย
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 อ่ะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อันปันบ๊ายบายด้วยค่ะบายบายยัง
ย
บายโอ้หันไปทางไหนบายทางนั้นเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ นี่ของทั้งหมดโอ้โห เพียบเลย
ว้า
ไป